ครับ มายโฮมครับ ที่อำเภออุ้มผางแม่สอดเอ้ยแม่อุ้มผางจังหวัดตากครับห้องเบอร์07ครับ พามาก็สวยครับ สวยงาม ครับ สวยงาม สวยมาก สวยมากครับ เครื่องเก่า ห้องน้ำแจ่มครับแจ่ม มี ตู้เย็น ครับ มาพักคนเดียวครับ <laughs> ห้องอะไรไม่ทราบแต่มากับทริปทัวร์นะครับ รีวิวห้อง เผื่อใครจะมาพักนะครับ สะอาดครับ สวยงามใหญ่ เตียงเล็กเตียงอะไรเตียงเดียวเนาะ นอนสองคน double ไหม ครับสวัสดีครับมีแอร์ ครับ ทีวี ครับสวัสดีครับแต่ว่ากุญแจก็มากระปุก ในเครื่องเก่าผมครับเพิ่งมา เขาแพ็คมาแบบนี้ <laughs> วันนี้วันที่6 ธันวาคม 67ครับสวัสดีครับ นี่ครับข้อห้าม ก็ควรปฏิบัติ